สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ เย็นนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวม ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไปถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ฉันรู้ว่าช่วงนี้เธอทำงานหนัก แล้วเธอก็มีอุปสรรคในชีวิตมากมาย เธออาจจะรอคอยการปรับความเข้าใจหรือรอคอยการพูดคุยกับฉัน หรือเธออาจจะรู้สึกอารมณ์ไม่ดี รู้สึกเครียดรู้สึกหน่อยกับงานกับชีวิต กับอะไรมากมายรวมถึงกับฉันด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าฉันเองอาจจะมีคำพูดที่ไม่ดีไม่น่ารัก หรือช่วงนี้ฉันอาจจะไม่ได้มีเวลาเป็นที่สนับพอเป็นคนคอยสนับสนุนให้เธอ หรือไม่ได้เป็นคนที่รับฟังปัญหาของเธอมากเท่าไหร่ ด้วยความที่เราต่างคนก็ต่างยุ่งอะนะ เพราะว่าเราไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินมันทำให้เราไม่เข้าใจกัน แต่ตอนนี้เดี๋ยวเร็วๆเนี้ยฉันจะเดินทางมาหา เพราะว่าฉันเคลียร์งานได้แล้ว เดี๋ยวเราคงจะได้คุยกันมากขึ้นแล้วเราก็คงจะเข้าใจกันมากขึ้น อะไรที่ฉันเคยละเลยเนี่ยฉันจะแก้ไขให้นะ ขอให้แบบเธออดทนหน่อย เพราะว่าฉันเองก็จริงจังกับความรักความสัมพันธ์นี้เหมือนกันไม่ได้ว่าไม่จริงจังหรอก แต่บางทีคนเรามันก็ต้องมีเรื่องที่แบบมันจะต้องไปทำ เรื่องที่มันทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันดีขึ้น ก็ขอให้เธอเนี่ยเชื่อใจฉันเองเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ดีกว่านี้ แล้วก็พยายามที่จะดูแล support เธอในอนาคต แน่นอนอะไรที่มันไม่ดีอ่ะฉันขอโอกาสอีกครั้งนะ นี่คือข้อความตอนเย็นที่เขาฝากบอกคุณนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูวันศุกร์นะคะธาตุดินกันย์พฤษภมังกรวันจันทร์ ธาตุลมเมถุนตุลกุมวันพุธนะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกวันอาทิตย์วันเสาร์นะคะ ประมาณนี้ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย